พ่อเป็นทหาร รู้ไหม ไอโกะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ รายการที่ว่ากาญจน์อำเภอใจและน้องแอมมาอยู่กันที่งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ประจำปี 2564 งานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาถึง 26 ธันวานี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดค่ะ งานนี้นะคะจัดภายใต้กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ดูแลค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่ชมการแสดงสวยๆอยู่นะคะ แอมก็มีสถานที่หนึ่งสถานที่ค่ะ ที่อยากจะแนะนำค่ะ นั่นก็คือด้านหลังแอมนั่นเองค่ะ โรงแรม River Kwai View ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็เดินตรงเข้าไปติดต่อเขาได้เลยค่ะ และสำหรับในช่วงเทศกาลงานสะพานแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะชมการแสดงที่นี่เขาก็มีให้เลือกถึง 2 ที่เลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ระเบียงหรือชั้นดาดฟ้า รับรองว่าสวยทั้งคู่แน่นอนค่ะ
ไม่รอช้า น้องแอมขออาสาพาทุกคนไปดูมุมวิวสะพานข้ามแม่น้ำแคว อีกมุมหนึ่งที่น้อยคนจะได้เห็นนะคะ ช่วงเวลายามเย็นแบบนี้ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ระหว่างรอชมการแสดงนั้น น้องแอมก็ขอทอดกายทอดใจ ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่มองจากตรงนี้ได้อย่างชัดเจน
เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปดูมุมข้างบนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เดี๋ยวน้องแอมจะพาไปดูวิวข้างบนกันนะคะ รับรองว่าวิวหลักล้านนั้นมีอยู่จริงค่ะ กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 5 ของโรงแรม River Kwai View เดินออกมาไปตรงที่มุมระเบียงชั้นด่านฟ้า ช่างดูโปร่งโล่งสบายจริงๆค่ะ
ตรงที่แอมยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ คือชั้นดาดฟ้าของโรงแรมค่ะ จะเห็นได้ว่าวิวรอบๆสวยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตรงนู้นคือสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ เห็นวิวสะพานได้ถึง 360 องศาเลยค่ะ และไฮไลท์ไม่ได้อยู่แค่นี้ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ เมื่อจุดพลุจะเห็นวิวจากตรงนี้ค่ะ เห็นพลุสวยมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่มากๆเลยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นวันแรกของการเปิดงานสะพานนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้คนนะคะ มารอชมการแสดงกันเยอะมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะคุณปู่ค่ะกำลังเดินทางไป standby เรียบร้อยแล้วนะคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ การแสดงจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแอมก็อยู่กับผอ.ดาวนะคะ เดี๋ยวให้ผอ.ดาวนะคะ พูดถึงมาตรการความปลอดภัยโควิด -19 นะคะ ภายในงานนิดนึงค่ะ
ค่ะขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ กิรดาลำโครัตน์นะคะ เป็นผอ.ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในนามท่านผู้ว่าจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์นะคะ ก็ท่านได้รับมอบหมายนะคะสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดนะคะ Light and Sound หรือแสงเสียงในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ซึ่งเราจัดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 11 รอบการแสดงนะคะ ก็รอบแรกเริ่มทุ่มหนึ่งนะคะ รอบที่ 2 ก็เริ่ม 20.30 น.ค่ะ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราก็มีมาตรการเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของ มาตรการโควิดนะคะ ตามของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเลย ไม่ว่าจะมีเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ ก็เจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็สแกนนะคะ ทุกอย่างเรามีหมดเลยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยในการเข้าชมการแสดงในครั้งนี้นะคะ ท่านผู้ว่าให้นโยบายว่าเราต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เป็นดูแลเพื่อสังคมก็คือการเข้าชมครั้งนี้นะคะ ก็ ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยนะคะ มีบัตรประชาชน1ใบพร้อมการฉีดวัคซีนแล้ว2เข็มนะคะ หรือถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจ ATK มาไม่ต่ำกว่า 72 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้กับวันนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ประชาชนคนไทย ทั้งประเทศแม้ก็จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยค่ะประชาชนนะฉีดวัคซีนแล้วก็เกือบ 90% นะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวภาคการท่องเที่ยวฉีดวัคซีน 100% เลยนะคะ ซึ่งงานเราก็จะอันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีก 9 รอบการแสดงนะคะ ก็ขอเชิญชวน
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนเพจของน้องนะคะ มาท่องเที่ยวนะคะ มาท่องเที่ยวจังหวัดกาญแล้วก็มาชม Light and Sound นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ
อยากให้ท่านผอ.บอกนิดนึงค่ะว่าการชมครั้งนี้เสียตังค์ไหมคะ
ฟรีค่ะ
โอ้โห
ท่านผู้ว่าจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ท่านให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย จัดให้กับพี่น้องประชาชนนะคะเข้าชมฟรีนะคะ ตั้งแต่ได้3 ปีนี้แล้วนะคะ
โอ้โหดี
นักท่องเที่ยวก็ฟรีไม่ใช่ต่างชาติทุกท่านที่เข้ามานะฟรีหมดเลยนะคะ
ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาเที่ยวมาตรการความปลอดภัยเขาก็มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฟรีอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.มากนะคะขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้นะคะแอมก็กำลังจะไปชมการแสดงนะคะ ได้รับเกียรติจากผอ.ดาวนะคะพาเราไปเข้าชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นะครับด้วยนวัตกรรมก็ดีหรือว่าเทคนิคตระการตานะครับในปีนี้ครับมีชื่อเรื่องว่าย้อนรอยโศกนาฏกรรมสู่สันติภาพนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ สมาคมสื่อมวลชนนะคะได้รวมทั้งหมดด้วย ความสมัครสมานของพี่น้องสื่อมวลชนกาญจนบุรี
เกิน พ่ออยากให้ลูกโตขึ้นสวยงามเช่นซากุระนี้
ทำไมคุณพ่อต้องไปจากบ้านเราล่ะคะ ไปนานไหมคะ
เมตร คือความยาวของเส้นทางรถไฟสายนี้ ราคามันคือชีวิตเชลยศึกและกรรมกร
กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์กำลังเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ได้แก่ ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์กว่า 60,000 คน และกรรมกรชาวจีน ยวน มาลายู ไทย พม่า อินเดีย อีกจำนวนมาก เพื่อมาก่อสร้างทางรถไฟสายพิ ตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2486 กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบ และเริ่มตีต้นทัพกองทัพ กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบ และเริ่มตี บุกโจมตีตามจุดยุทธศาสตร์อย่าง
สำหรับการแสดงนะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ชมไปนะคะ ก็มีทั้งสุขสนุกแล้วก็ความเป็นมาของสะพานนะคะทำให้รู้ว่าที่มาที่ไปของสะพานเนี่ยเป็นยังไงกว่าจะได้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควมันเหนื่อยยากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะ หลังจากดูการแสดงจบแล้วว่าคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ครับ เขาการแสดงตระการตามากครับ ไม่เคยเห็นก็ผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกครับเพิ่งมา
เดินทางมาไกลด้วยใช่ไหมคะได้ข่าว
เดินทางมาจากกระบี่ครับแล้วก็พอดูข่าวว่าเขามี
เดินทางมาจากกระบี่ ค่ะ แล้วน้องเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
ก็เลย
สนุกค่ะกลัวกลัวกลัวไหมลูก
กลัวมากครับ
กลัว
กลัวครับ
เป็นไงคะรถไฟของจริงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
รถไฟน้องชอบมากครับ ชอบรถไฟแล้วก็คุ้ม
ถือว่าคุ้มไหมคะคุณพ่อค่ะหลังจากที่เดินมากระบี่
คุ้มครับคุ้ม โอ้มาคุ้มมากเลยครับ
<laughs> โอเคอยากให้คุณพ่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่
ก็ ขอเชิญนะครับช่วงปีใหม่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้คุณพ่อได้ปล่อยช่วงโควิดพอดีก็เลยมาเที่ยว
อ๋อ
จริงๆแล้วลงมาจากข้างบนภูทับเบิก
อ๋อ
ตอนนี้เราก็แวะไล่มาด้วยเดี๋ยวมาชมที่นี่ตระการตามากคุ้มสุดๆครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
มากครับ ครับผมครับ สวัสดีครับดีครับ
เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สำคัญที่น้องแอมได้มีโอกาสได้รับชมการแสดงที่เล่าถึงประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปของสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ แม้จะต้องผ่านเรื่องราวของสงคราม ผ่านรอยยิ้ม และคราบน้ำตา หลงเหลือไว้เพียงความทรงจำที่ย้ำเตือนให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นถึงความโหดร้ายจากสงคราม ขอขอบคุณทุกท่านที่อำนวยความสะดวกให้ทีมงานที่ว่าการอำเภอใจ ได้เข้ามาเก็บเรื่องราวดีๆ เพื่อส่งต่อให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ